สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างสเปอร์พบกับลิเวอร์พูลราคาต่อรองเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่อเสมอควบครึ่งครับฮอตแนมฮอสเปอร์เตรียมเปิดสนามฮอตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมลิเวอร์พูลโดยเจ้าบ้านสเปอร์ภายใต้การนำทีมของโจเซ่มูรินโญ่สภาพทีมนั้นพร้อมรบอยู่แล้วนะครับนักเตะที่ยังมีปัญหาก็ไม่ส่งผลกระทบกับทีมอยู่แล้วซึ่งเกมที่แล้วเนี่ยก็มีการปรับทัพเยอะพอสมควรในเกมที่เอาชนะวีคอมวันเดอร์เลอร์ขาดลอยและเข้ารอบบอลถ้วยรายการ เอฟ เอ คัพไปได้นะครับแล้วก็ทำให้ผลงานตลอดแปดเกมหลังสุดกับทุกรายการของพวกเขานั้นก็ยังคงไม่แพ้ใครส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปต้องพยายามเร่งเครื่องแล้วนะครับหลังจากที่ผลงานตกลงไปอย่างต่อเนื่องเกมที่แล้วเนี่ยก็เป็นการแพ้มาต่อแมนยูในเกมบอลถ้วยตกรอบมาซึ่งก็ทำให้ผลงานตลอดเจ็ดเกมหลังสุดของพวกเขานั้นเก็บชัยมาได้เพียงแค่หนเดียวเท่านั้นนะครับเหนือแอสตันวิลล่าที่ใช้นักเตะ ยู สิบแปด กับ ยู ยี่สิบสาม ลงทำการแข่งขันเพราะโควิด สิบเก้า เล่นงานซึ่งก็วัดผลอะไรไม่ได้เลยนะครับส่วนสภาพทีมนั้นนักเตะบาดเจ็บก็ยังเป็นหน้าเดิมทั้งหมดดูแล้วเกมนี้ลิเวอร์พูลต้องการเรียกความมั่นใจกลับมาโดยเร็วก็จริงนะครับแต่ทว่าเกมนี้ก็เป็นอะไรที่ยากแม้ว่าพวกเขานั้นจะยังถือภาษีมีสถิติที่ดีในการเจอกับเจ้าบ้านก็ตามนะครับแต่ทว่านาทีนี้องค์ประกอบโดยรวมของผู้ชนะเนี่ยชี้ไปยังฝั่งฮอตแนมฮอสเปอร์มากกว่าที่มาด้วยความครบเครื่องทำให้เกมนี้เจ้าถิ่นจึงมีโอกาสคว้าชัยไปได้มากกว่าครับทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยไก่เดือยทองฮอตแนมฮอสเปอร์สกอร์ที่คาดสเปอร์เปิดบ้านตบลิเวอร์พูล สองหนึ่ง
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน